หญิงมีครรภ์คนหนึ่งกำลังแสดงสตรีทแดนซ์เธอล้มตัวลงนอนกับพื้นและเริ่มหมุนตัวเหมือนลูกข่าง ขณะที่ฝูงชนรอบข้างเฝ้าดูด้วยความตกตะลึง ทันใดนั้น ด้วยการเคลื่อนไหวที่ทรงพลัง เธอได้คลอดทารกออกมาตรงนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่น่าอัศจรรย์จริง ๆ ในการแข่งขันสตรีทแดนซ์ครั้งนี้ ทุกคนที่เข้าร่วมที่นี่ต่างก็มีทักษะที่น่าทึ่ง ชายหนุ่มคนหนึ่งยืนด้วยศีรษะและเริ่มหมุนด้วยความเร็วสูง ความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นมากจนเขาเจาะทะลุผ่านพื้นไม้ จากนั้นชายหนุ่มอีกคนที่ไม่ยอมแพ้ ได้รับคำท้าให้แสดงท่าโทมัสแฟลร์โดยไม่ใช้มือ เขาหมุนเหมือนเฮลิคอปเตอร์และพุ่งตรงออกจากพื้นที่การแข่งขัน แต่คนที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพวกเขา ก็คือชายหนุ่มที่แต่งกายด้วยชุดสีดำ เขาสามารถเคลื่อนที่ด้วยศีรษะได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตาม คู่ต่อสู้ของเขาเทน้ำมันหล่อลื่นลงบนพื้น ภายในไม่กี่วินาที ชายหนุ่มก็สูญเสียการควบคุมทิศทาง และกลิ้งเหมือนลูกโบว์ลิ่งชนทุกคนที่ยืนขวางทางของเขา เขาเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงถนน และในที่สุดก็ตกลงมาจากสะพานที่กำลังก่อสร้าง ในขณะเดียวกัน กลับมาที่เวที การประกวดสตรีทแดนซ์ยังคงดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้น ตอนนี้ถึงเวลาของราชาแห่งการเต้นรุ่นเฮฟวีเวทผู้ที่สามารถทำลายทุกสิ่งได้ด้วยการเต้น